คณะกรรมการการเลือกตั้งและคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเตรียมหารือวางกรอบความชัดเจนระหว่างความเห็นแย้งกับการบิดเบือนเนื้อหาร่างรัฐธรรมนูญในช่วงบ่ายวันนี้นะครับขณะที่เครือข่ายนักวิชาการก็ยื่นข้อเสนอขอมีส่วนร่วมในการรณรงค์การออกเสียงประชามติอย่างเสรี กลุ่มที่เรียกตัวเองว่าเครือข่ายนักวิชาการเพื่อสิทธิพลเมืองนำโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์อนุสรณ์อุณโณคณบดีคณะสังคมวิทยาและมนุษยวิทยามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เข้ายื่นหนังสือต่อนายสมชัยศรีสุทธิยากรกรรมการการเลือกตั้งเพื่อแสดงความพร้อมที่จะร่วมมือกับกกต.รณรงค์เชิญชวนการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้ สาระสำคัญของหนังสือของทางเครือข่ายมี สาม ข้อนะครับคือขอให้มีความเสรีขอให้จัดเวทีอภิปรายความเห็นแย้งได้และขอให้คุ้มครองผู้อภิปรายแสดงความเห็นที่แตกต่างออกไป และระหว่างการหารือก็มีการหยิบยกกรณีตัวอย่างนะครับที่ควรคุ้มครองและให้ความเสรีในการแสดงความคิดเห็นคือกรณีการรณรงค์แจกเอกสารความเห็นแย้งที่อำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี ซึ่งนายสมชัยยืนยันว่าไม่มีความผิดตามกฎหมายและพร้อมจะให้ปากคำต่อพนักงานสอบสวนเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ของกลุ่มบุคคลนี้ตามกระบวนการ รวมถึงมีการแจ้งนะครับว่าช่วงบ่ายวันนี้กรทและกกต.จะหารือแก้ไขปัญหาความเห็นต่างของหน่วยงานภาครัฐ ทั้งกรณีเอกสารความเห็นแย้งร่างรัฐธรรมนูญปลอมใบปลิวหรือสติ๊กเกอร์เพื่อสร้างความชัดเจนระหว่างความเห็นแย้งกับการบิดเบือนเนื้อหา จากผลของการบังคับใช้พรบการออกเสียงประชามติร่างรัฐธรรมนูญปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รวมถึงกฎหมายที่เกี่ยวข้อง มีคดีที่ถูกจับกุมและอยู่ระหว่างการดำเนินคดีอันสืบเนื่องมาจากกระบวนการออกเสียงประชามติ หนึ่งร้อยสิบสาม คดีนะครับเป็นคดีกระทำผิดกฎหมายประชามติ สิบเก้า คดีส่วนอีก เก้าสิบสี่ คดีนั้นเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงครับ